เองกระเป๋าผมออก
แกนแคนยอน
เลือกเอา
เกินอยู่
ใช่ครับ
กระบะเริงเคยมี
อย่ามองสิครับเจ๊อย่ามอง
ไม่เหยียบแตก
ใช่ครับ
เอาถ้วยนั่นแหละใส่ให้เริงเลยถ้วยเราเยอะๆ
อันนี้มันอันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เมาแล้ว
ถ้วยเราเยอะๆ
เขาเรียกว่าบักอือ
นะครับ
ท้อง
โอ้ตี
เอาเอาลองตรงไหนตรงไหนอะไรโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าฉีกครับ
อุ้ยเป็นแต่มั่นเนาะ
อุ้ยน่าอร่อยมากเลยถ้าได้กะทิมาก็คงจะแบบ
สั่งไหม
อันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
เวลาทำอันนี้จะสาม
ครับ
ลูกใหญ่มาก
ขี่มอไซค์ไปซื้อว่ะ
เอาเทียบหน้าสิ
น่าจะซื้อมาตั้งแต่แรก
อุ้ยเกือบเท่าเท่า
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นพันธุ์ฟักทอง
ภาษาอังกฤษ
เอ่อ pumpkin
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 เก่งมาก very
pumpkin ครับแต่เป็น
very good
เอ่อเป็น mini pumpkin อันนี้คือลูกเล็กลูกเล็กที่สุดนะครับนี่คือคือ
อ๋ออันนี้คือไซส์มินิแล้วเหรอคะ
ใช่ไหม ลูกใหญ่สุดเท่าไหร่นะครับเจ๊
ฮะ
ลูกใหญ่สุด
นะฮะ
อุ๊ย
ลูกใหญ่สุดอยู่ป .หก
ลืมใส่ถุงมือแหม
อืมอ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ถุงมือที่หมองกันลมให้พี่เนี่ย
อ๋อ อ่าน้องอองเอาถุงเอาถุงมาใส่ใส่ใส่นี่ก็ได้จะจะได้ไม่ไม่สกปรก
เพราะว่ามันเป็นยางอยู่มือ
ใช่ใช่ครับ จะได้จะได้มือมือมือของพี่เขาจะไม่สกปรกกับกับนี่วันนี้จะจะอ่ำฟักทองอืม
แลมโบ้สาว
ใช่ครับ อ่า อันไหนตัดทิ้งได้ตัดทิ้งนะครับ
พี่เก๋
โอ้
ตอนดำไป
อุ้ย
ผมละตัว
ไม่เป็นไรครับแพง
มันเห็นขวดนั้นไหมล่ะ
มันอันนี้อันนี้คือเรียกอะไรนะครับภาษาอังกฤษว่าไงนะครับ
ทำทำอะไรคะทำอะไร
พัมอะไรครับ
ฮะแฮมเพิร์ด
อ๋อแพมเพิร์ด
ทำไมไม่ใส่ใจสิ่งที่เราพูดเลยแหละ
วันนี้เรา วันนี้
แฮมเพิร์ดค่ะ
ใช่ใช่เราจะ go to table
แปลว่าอะไรนะ
จะไปบวชพระ โอเคครับ
เอาละนา
อืม
บัดเห็นกล้องละอาย
เอ้า นิวเอ๋ยคืออะไรเนี่ยมันมีฐานไหมแม่ วันนี้เหมือนเหมือนเหมือนแม่แบบไฮโซตกอับอ่ะคือจริงๆนะแบบว่าหน้าตาไม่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 ใช่คนจนใช้ไอโฟนอ่ะ แต่ว่าดังเตาถ่านอ่ะคือแล้วแต่ดีหากันเรื่องเตาถ่านอีกแม่
คุยังคุสังฆทานเนาะใช่ไหม
ครูสังฆทาน
โอ้โห
ไม่ได้เศร้าโอย
แม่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 กั้นแม่กั้นดิแม่แม่กั้นก่อนกั้นก่อนอึบแม่อึบอึบอึบให้ออกแม่ ออกนี่เนี่ย ออกนิดนึงเออโอเคสามสี่ลูกอ่ะมา เดิน
เดี๋ยวลงคอนเทนต์
เดินลูก แม่แม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟักทองแม่นิ้วแม่ฮะ ที่ตัดออก
กูเลยไปดูดบุหรี่ไปหลายใจเขา
หนูไม่หิวค่ะแม่
เออวันนี้แกไม่ค่อยดูดเนาะใช่ไหม
อืม
อืม
อยู่
เล่าแล้วเล่าเลิกแล้ว
อยู่ข้างแม่
อ๋อเลิกได้
ลดละเลิกลดละเลิก
อยู่ข้างแม่
แล้วเหรอ อุ๊ยวันต้องฉลองเด้อถ้าเลิกได้แล้ว
สวัสดีครับวันนี้ ช่องอืออือนะครับ วันนี้มาหาพี่สาวนะครับวันนี้ ปราบล่าท้าอือ เมนูอะไรนะครับ ครับวันนี้วันนี้เราจะทำของหวานนะครับอ่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
กินไปกินมาเหมือนเฉาก๊วยเลยว่ะ
อือ อะไรบ้างครับ ไม่พูดไม่ไม่ช่วยเราเลยทำมาหากินตัดทิ้งนะครับเย่ นะครับ ที่เราทำอยู่นี้
เมนูอะไร
เปลี่ยนโทนที่เราทำอยู่นี้ ไม่ใช่ลบหลู่
เอาแบบพูดเลย
ไม่ได้ไปกอไผ่ แค่อาจจะบอกว่าเอาไปกูแน่
อหย่างอ่ะ
บักมี่ ถึงพี่ไม่ได้ไป หลังบ้านนัด
ใช่หนูเคยเก็บไปให้แม่ด้วยนะ
เสียงท่านผู้ชมเข้ามานะครับวันนี้อาจจะเป็นเสียง เสียงท่านผู้ชมถามเข้ามาครับว่า เออมีกินไหม วันนี้ แม่ไม่พูด แม่เน้นฝาน และฝาน วัตถุดิบวัตถุดิบวัตถุดิบหลักของนี่คือ อะไร เออ
จับแต่เพียงเดียวๆนี่เป็นอันเป็นร้อยเฟรมแล้ว
หลายคนอยากกินใช่ไหม ครับ วัตถุดิบหลักวันนี้คือ เออ
เยี่ยวหยด
เหี่ยวหยอดเปียกเก่งได้ไหมล่ะวะ
อันนั้นคือ
ไอ้นัท
อันนั้นคือซอสเอ็กโอ
ทำไมต้องจินตนาการได้
ที่ว่า
หูรูดพังไงรูดออกมาไม่ทันเลย
อ่าท่านผู้ชมที่ฟังอยู่คือมันไม่ใช่เยี่ยวปกตินะมันคือซอส เอ็ก โอ นี่คือเคล็ดลับของอือของเรา ครับ
ระวังเด้อพวงขางเอิ๊ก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 
ครับ
ขาดลมได้ป่ะดิ
อ่าเครื่องเคียงคืออะไรครับ
บูลลี่อ่ะนัทบูลลี่เพื่อนอ่ะไอ้นัท
อือเหมือนเดิม อืมไม่ว่าจะวัตถุดิบหรือเครื่องเคียง ก็ยังเป็นอือ อ่าในการปรุงใช้เวลากี่นาที เออ รอชมใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับ อี พี นี้ถามว่าได้ประโยชน์อะไรไหม ตอบเลยว่ามาก